ถ่ายทำเนาะเห็นผ้าโอ้ยพี่ติ๊กนี่ผ้าสวยจังเลยเนาะลมปราณค่ะผ้าลมปราณ
เหมือนดาวดูไลเจ้าคุมตัวนี้สวยมาก
เป็นไงแม่เล่า
ตอนนี้ก็มาถึงสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นไงกันบ้างเหนื่อยไหม
โอ้โหวันนี้รู้สึกว่าเหมือนอยู่บนแคทวอล์กเลยค่ะเหนื่อยมากเหนื่อยตอนที่ว่าอาลื้อผ้าเขาผ้าออก
แต่ก็
ผ้าเยอะมาก
ก็ cat
แต่ก็สนุกดี
catwalk จริง
ค่ะ
ๆ วันนี้เป็นพิเศษเลยช่วงท้าย
ค่ะ ค่ะ
เนาะแล้วก็เราได้บอกข้อมูลอะไรไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็มาดูใส่สวยๆที่แปลกๆตานะนะชอบนะ
ค่ะ ผ้าสวยงามมากพี่ติ๊กเขาแบบว่า
เนี่ย
สุดยอดเลยเสื้อผ้า
ใส่
สรรหามาให้น้องๆใส่แล้วสวย
สบายค่ะเนี่ยใส่สบาย
ใช่
ค่ะ
ใช่
ค่ะ โอเค
วันนี้พี่ขอฝากกระเป๋าให้คุณปริยาถือสวยๆนะคะเวลาไปวัดไปวานะคะ
นี่ค่ะ
กระเป๋าน่ารักน่ารัก
อันนี้ดูสิน่ารัก
อันนี้ก็น่ารัก
น่ารัก น่ารักค่ะ
สวย
ใส่ไป
เป็นนางแบบ
นั่นแหละสวยงาม วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะ คุณปริยาที่มาช่วยพี่ติ๊กถ่ายภาพสวยๆ แล้วก็ช่วยโฆษณาร้านให้นะ
ๆก็ขอบคุณซึ่งกันและกันกันและกัน ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีเนาะสนุกดีนะ
ค่ะ
ก็สนุกจริงๆ
ดาวก็ต้องขอบคุณพี่ติ๊กเหมือนกันนะคะที่ให้โอกาสดาวมา
ค่ะ ต้องขอบคุณน้องดุ
มาเป็นนางแบบ
ค่ะ ขอบคุณน้องด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะก็วันนี้เรารู้สึกว่าเราได้ใส่เสื้อผ้าที่เราไม่เคยได้ใส่แล้วก็เป็นชุดที่แบบว่าเราหมายตาไว้เราก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยถ้าเกิดใครสนใจหรืออะไรคุยกับพี่ติ๊กได้เลยนะคะเพราะว่า
ค่ะเชิญเลยค่ะ
กันเองเลยนะคะ
ค่ะ นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีมากมายหลากสีให้พวกคุณได้เลือกนะคะ
หลายสไตล์ด้วย
ราคา
หลาย
จริงๆ
ราคา
สไตล์
เลย
เบา
ค่ะ
ที่เห็น
กระเป๋าด้วยอืมชอบตรงนี้
ใช่ใช่แล้วเราก็มีกระเป๋าแบบนี้ให้ท่านได้เลือกสรร
ซื้อค่ะโห
เห็นไหมคะ น่ารัก
บอกราคาหน่อยไม่ไม่บอกเลยอยากอยากรู้
ราคาขำขันค่ะ
ราคาสำคัญ
สามสิบสี่สิบก็ขายแล้ว
โอ้ค่ะสวย
ราคาตลกค่ะ
นี่นี่เป็นกระเป๋าอ่า
กระเป๋าข้าวสารจักสารนะคะ
ค่ะ โอ้สวยงาม
งานฝีมือของชาวบ้านเขานะคะ
ค่ะ
งานโอท็อปค่ะ
ค่ะ สนุกมากเลยค่ะวันนี้ค่ะ
ใช่แล้วก็ได้
สนุกเรื่องขอบคุณทั้งสองคนนะคะ ที่มาเยี่ยมพี่ติ๊กมาช่วยทุก
ค่ะ
ไม่เป็นไร
ครั้ง
เดี๋ยวเรา
นะคะ
สนุกได้ความเพลิดเพลิน
มาอีก
แล้วก็พี่ก็เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจดีนะเพราะเป็นการที่ช่วยเหลือผู้ผลิต
ค่ะ ค่ะ
ผู้ทอผ้าเอ่ย
ค่ะ
ใช่
ตัดออกแบบอะไรนะคะ
ค่ะ
ใช่
ต้องใช้เวลาเยอะ
ค่ะทำกิจกรรมเอื้อกันไปค่ะ
ใช่ค่ะ
ต้องขอขอบพระคุณมากเลยค่ะที่ทำผลิตภัณฑ์สินค้าสวยๆให้เราได้ใส่ในต่างแดนอุ่น
ค่ะ ค่ะ
อุ่นใจนะคะ
ค่ะสวยงาม
เพราะว่าเราต้องการสืบสานให้
ใช่
ให้คนนิยมใช้ของไทยกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะช่วงนี้เราก็ช่วยๆกันทุกๆด้านที่ประเทศไทยเรา
เนาะ
ค่ะ
และ
นะคะ
เศรษฐกิจก็ย่ำแย่ตอนนี้เรามา
ไทยๆ
โน
ใส่ผ้า
จริงๆ
นั่นแหละ
ไทยกัน
เลยอ่าวันนี้เรา
นั่นแหละ ช่วยไทยกัน
ต้องลาไปก่อนเนาะ
ใช่
เนาะ
ค่ะ
วันหลังมาใหม่ค่ะมา
ต้องขอ
วันหลังมา
เนาะ
อัปเดต
ใหม่ค่ะ
มาใหม่
สวัสดีค่
ค่ะสวัสดีนะคะสวัสดี
โอเคขอบคุณค่ะสวัสดี
ะ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากพี่ติ๊ก
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณน้องดาวนางแบ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ค่ะ
ขอบคุณนางแบบ
บ
ขอบคุณพี่ติ๊กค่ะ
สวยๆนะคะ
ใช่ใช่
ขอบคุณ
ขอบคุณ
สวย
พี่สองคน
ค่ะ
จริงๆดูสิอ๋อ
อันนี้ไม่ได้ช่วยจัดอะไรเลย
สวย
ไม่
มี
จริง
เป็นไร
แต่เอ่อให้พี่สองคนจัดแล้วหนูก็แต่งตัวอย่างเดียว
อ่ะนางแบบนางแบบนางแบบก็อย่างนี้เราไม่ต้องทำอะไรหรอกสวยงาม
ๆนางแบบไม่ต้องทำอะไร ใช่นางแบบ สวยงามป้าพาไปวัด โอเคไหม เดี๋ยวเดือนหน้าจะมีงานวัดเยอะเลย
ค่ะสนุกสนาน
บ๊ายบายนะคะ
โอเค บ๊ายบายทุกๆคน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊าย บายค่ะ
บ๊ายบาย